เดี๋ยวผมจะพามาดูอะไรนะครับ
เฮ้ยพี่น้องทำอะไร คนกำลังขี้อยู่
ดูนะครับ
ขอขี้เสร็จก่อน ปวดขี้มาตกปลาแล้วปวดขี้
โอเคครับ
เดี๋ยวให้ปิดประตูกันโอเคปิดประตูกัน
ปิดประตูกัน
ล็อกก่อนอ่าไม่มีใครเห็นกูละ
อ่ะอ่ะเต็มที่ครับ ดูดาก
พอแล้ว
ดูดากครับดูดาก
กราบสวัสดีผู้หลงใหลและชอบการตกปลาทุกท่านครับผม
วันนี้นะครับ เราอยู่ที่ไหนนะตุ๊
หนองแวงครับผม
หนอง แมนบ่
ครับผมฟัง
หนองแวงมานี่
ครับผมฟังหนองแวง
โอเคหนองแวงนะครับ ผม เดี๋ยววันนี้เราจะออกหมายกันนะครับ เรามามีนตุนะครับ แล้วก็ นี่โอ้โหงดงามนะครับ ผม พี่โดงนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าหมายนะครับ ผมบรรยากาศเข้าหมายก็จะลุยๆหน่อยนะครับ ผม หมายของเราก็เป็นหมายธรรมชาตินะครับป่าธรรมชาติอู้หูมาแล้วเสียโหนงครับเชิญครับผม
ขยี้จนได้
เสียโหนงบอกว่า บอกว่าอะไรนะเมื่อกี้เหยื่อนี้บอกว่าอะไรนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เคยโดนปลาสักทีครับเหยื่อตัวนี้และแล้วก็ปลดล็อก
อ้อ
เต็มครับ
สุดยอดเลยครับผม
กัดสามครั้งครับ
อ่าสุดยอด สุดยอดครับ
เออ
มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ มาแล้วครับ โอ้สโตป๊อกครับ โอ้ เดี๋ยวเรามาโชว์ปลาเลยดีไหม เปิดคลิปแล้ว
โชว์เลยครับ
โชว์เลยเนาะ เอามาตรงเป็นแปลนนี่แหละมาพี่น้องมาอ่ะนะครับ เดี๋ยวผลงานวันนี้นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เราก็จะพาผู้ชมมาดูผลงานนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่น้อง อ่า พี่น้องเทเลยแล้วกันนะครับ นี่โอ้นะครับ ผม ก็ช่อนหนึ่งนะครับ เอาช่อนสองนะครับ ช่อนสองนะครับชะโดสองนะครับ ผมไซส์ช่อนนะครับนี่นี่นะครับ อยู่ในนี้นะครับ ช่อนนะครับ นี่หนุนตัวหนึ่งนะครับเหมือนคือ
ดูลุงลุงลุง
ห่วย
อ่าของนาตู้นาตู้นี่นาตู้นะครับ
อ่า
วันนี้นาตู้มาโดยชุด tester นะครับกล้องซูมเข้าไปดูครับ นี่นะครับ ผมปลาช่อนนะครับ ใช่ไหม
โลครับ
อ๋อชะโด สองนะครับ ช่อนไหม
ช่อนหนึ่งอยู่ในถังครับ
อ่าช่อนหนึ่งนะครับ ผมอ้าวฝากเหยื่อนะครับนานาตู้วันนี้เหยื่อ
กบยางนะเจนเจเมกาครับผมช่อนเขียดหยวกพิษครับผม
เขียดหยกพิษใช่ไหมครับอ่า
นี่ครับผม
โชว์หน่อย
นี่ครับผมเขียดหยวกพิษครับ
นี่ อันนี้ตัวหมานใช่ไหมครับ
ครับผมกบยางนะเจนเจเมกานะครับฝากน้าๆไว้ด้วยครับ
น้ำหนักดีตีไกล
ครับผมสุดยอดครับ
ถ้าตีกะหรี่นี่ต้องใช้อะไร
เจอบักกะดอครับ
พี่น้อง อ่า ฝากผลงานหน่อยแล้ว ให้ติดตามช่องทางพี่โหนงด้านไหนยังไง
เอ่อตอนนี้ก็อยู่กลุ่มตกปลาหนองคายนะครับ ก็ออกตกปลาเรื่อยๆครับกับพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบในการตกปลาครับ ก็มือใหม่ครับกำลังหัดเรียนรู้จาก Cool Zaa อยู่ครับ
เก็บเลเวล
รอเก็บเลเวลครับ ฟาร์มป่าอยู่ครับช่วงนี้
โอเคนะครับ ก็ได้มิตรภาพเพิ่มนะครับ วันนี้ก็มาลุยไม้กับนตุนะครับ ผม โอเคนะครับ ผมก็เดี๋ยวนะหันกล้องก่อน อย่าลืมนะครับ ติดตามผลงานนะครับ กล้องมันแคบนะครับ ติดสาย เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ